สวัสดีครับ อยู่ในรายการ brsnooker นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดประวัติของติงนะครับ ติงจวินฮุยนะครับ เป็นนักสนุกเกอร์ชาวจีนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในวงการ
9.
That's an excellent pot.
Into another red, but this red cuts in to the right corner. And there it goes. The black on the middle pocket. It's a good one.
Terrific. That's the shot that's available to Ding here.
ประวัติของดิงนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน คศ 1987 ครับ บ้านเกิดอยู่ยี่สิงอูซี่ มณฑลเจียงซุยประเทศจีนครับ สัญชาติจีน ฉายา Star of the East นะครับ เริ่มเล่นอาชีพในปี คศ 2003 เส้นทางอาชีพและผลงานเด่น นะครับ เริ่มเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุ 9 ปี และเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติปี 2002 เมื่ออายุ 15 ด้วยการชนะรายการเอเชียน Under 21 Championship Asian Championship และเป็นผู้ชนะที่อายุน้อยที่สุดในรายการ IBSF World Under 21 Championship นะครับคว้าแชมป์รายการเก็บคะแนนไปแล้ว 15 รายการนะครับ แล้วก็แชมป์รายการสำคัญ UK Championship ชนะ 3 สมัย คศ 2005 2009 และ 2019 ครับ ทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนแรกที่ไม่ได้มาจากเกาะอังกฤษที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้นะครับ ประวัติส่วนตัวของดิงนะครับ เคยเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียงทง ในสาขาบริหารธุรกิจและจัดการ แล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษในช่วงที่มีฤดูกาลสนุกเกอร์ ก็ดิงนะครับแต่งงานแล้วภรรยาชื่อว่าจางยวนยวน และมีลูกสาวคนหนึ่งเกิดเมื่อวันที่สิงหาคม คศ 2018 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของดิงจินฮุยนะครับ ใน EP หน้าผมจะมาพูดประวัติของใครก็ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ brsnooker ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ